มาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเก็บ มองเห็นไหมเนาะ อันนี้คือผักกระเทียมเด้อทุกคน ทุกคนจะว่าผักอะไรเนาะ อันนี้คือผักกระเทียม ผักกระเทียมอ่อนๆตอนนี้อ่อนๆ ตอนนี้กำลังอ่อนเลยทุกคน อ่อนๆเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราดอง พอเวลาเราดองเนี่ยมันไม่แข็ง นี่ มันเยอะมากถ้าเกิดเราไม่ตัดมันออกมันจะหนาเกิน นี่ทุกคน สงสัยวางกล้องผิดทางซะแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำไปสักหน่อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนด้าน เหมือน นี่ทุกคน นี่จะผักมอง โอเคเนาะ พอมองเห็นอยู่สักหน่อยนึงเดี๋ยวเก็บสักหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะหันหน้ากล้องไปอีกด้านหนึ่งจะได้สะดวก <laughs> นี่ มีหน้ามองไม่เห็นเพื่อนๆมองไม่เห็นแง่ๆเลย แล้วไอ้ที่ขาตั้งมันก็ดินมันจะ ทุกคนดินมันจะนิ่มๆแล้วก็กลัวมันจะ นี่เด้อ นี่จะให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เลยนะ เนี่ย เอามาปลูกเองนะคะทุกคนจริงๆแล้วมันเกิดอยู่ในป่านะคะ เสร็จแล้ว ที่นี่นะเขาคนที่นี่เขาไม่ค่อยกินกันหรอก ก็มีคนไทยนี่แหละที่เอามาดองนะคะไอ้แค่เอามาผัดมาอะไรนะมาผัดน้ำมันหอยน่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมทุกคน เสร็จแล้วมันก็จะเป็นดอก ขาวเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแล้วเราก็จะ อีตอนที่มันเป็นดอกนี่แหละเราก็ไป ปล่อยพอมันแก่พอดอกมันแห้งเราก็ไปเอามา แล้วก็มาโปรยเอาไว้ ถึงปีเราก็ไม่ต้องไปเก็บในป่า เราก็มาเก็บ จากสวนหลังบ้านเราและทีนี้ ไม่ต้องได้เข้าป่าเลยเมื่อก่อนต้องเข้าไปเอาในป่า เวลาดอกแก่มันเราไปเก็บเอามา เอาไปเมืองไทยก็เอาไปแต่ คนปลูกเขาไม่ มันไม่มีใครปลูกให้เนาะ หรือว่าเขาปลูกแล้ว เราเอาไปหว่านเอาไว้มันขึ้น เขาคิดว่ามันเป็นหญ้าเขาก็ อาจจะไปดายทิ้ง นี่ค่ะทุกคน เนี่ยเต็มเลยเต็มเลย ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ <laughs> ได้มาหน่อยนึงแล้วเดี๋ยว มันยังต้นมันยังเล็กอยู่ค่ะทุกคน แต่อยากจะรีบ พอเห็นมันออกแล้วก็อยากจะรีบเอามาตัดมาอะไร ให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูผักเสี้ยนนะคะ อันนี้คือผักเสี้ยนนะคะ ทุกคนนี่ แต่อันนี้ต้นแก่มัน เดี๋ยวมันจะออกมันอ่อน เดี๋ยวจะ เก็บไปดองให้ดู นี่เพื่อนๆ เอาไปดองแล้วอร่อยมากเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ